ตุลาคมสองห้าหกหกนะคะเด้อที่วัดป่าบ้านมืดนะคะ หรือฉายาปู่เททองงวดนี้เพื่อกสิเดเททองให้คือเก่านะคะค่ะเป็นมือสันวันดีนะคะที่แม่ครู่ได้พา เอฟ ซี สายบุญนะคะสู่ผู้สุคนนะคะได้ร่วมบุญได้สร้างมหาเจดีย์แดนนรกแดนสวรรค์นะคะควบคู่กันไปนะคะค่ะสร้างเดี๋ยวนี้ก็ได้ยกเรียบร้อยแต่วันที่สิบเก้าเนาะค่ะสิบเก้าเดือนก่อนค่ะก็วางโครงวางหยังเนาะค่ะก็รอแต่เพิ่นก็ดำเนินงานไปเรื่อยๆสร้างเสยเนาะค่ะพร้อมกับ
ครับผม
สร้างค่ะอันนี้ก็คือองค์พระพุทธรูปเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็ พอบุญมากนะคะหรือว่าปลาหำของเฮาเนาะค่ะเพิ่นเป็นเจ้าภาพว่าซั่นว่าเออสร้างเสยก็เลยปั่นให้ใหม่เลยเนาะค่ะบ่เป็นหยังถือว่าได้บุญนำกันแล้วว่าร่วมบุญไป
ครับถือถือสร้างก็ถือสร้างก็ถือสร้างใจบุญบัดนี้ครับ
เออ <laughs> ค่ะพอดีเพิ่นก็ปั่นขึ้นนะคะทางด้านหน้าของแดนนรกเนาะค่ะแต่ถือว่าบุญหลายนะคะที่ได้ร่วมบุญกันหลายผู้หลายคนเพิ่นร่วมบุญมานะคะฝากมาทั้งช่องเฮาแน่ทั้งแม่ครู่นำนะคะห้อยแขนกันไปแม่ครู่ก็เป็นสะพานบุญให้นะคะ
ใหญ่ใหญ่กันออกกว้างๆก็ได้มันบ่เห็นทางหลังน่ะคนทางหลังมันบ่เห็น
สะพานบุญสู่ผู้สู่คน ได้เฮ็ดได้สร้างร่วมบุญกันไปเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครู่ก็
มันบังกัน ใหญ่กันออกมาสิแหมมันบังกัน
ได้รับปากรับคำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะไม่เชื่ออย่าลบหลู่แม่ครู่ก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางนะคะเด้อสำหรับตัวเลขตัวเบอร์ค่ะอันนี้คือการเสี่ยงโชคเฮาพินิจพิจารณาก่อนคิดก่อนทำก่อนตัดสินใจนะคะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างก็บ่ได้ดังใจเฮาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเพิ่นก็ลองภูมิลองใจสู่ผู้สู่คนเพื่อแม่ครู่สิผ่านพ้นมาฮอดจุดนี้นะคะลองผิดลองถูกเนาะค่ะค่ะก็ได้หลายสิ่งหลายอย่างเป็นคติธรรมสอนใจนะคะที่แม่ครู่ได้มาเฮ็ดมาสร้างอยู่คู่มือนี้ทางวัดป่าสาสนุบลวรารามพร้อมกับวัดป่าบ้านมืดนะคะเป็นเสาหลักค่ะเป็นตัวหลักก็ว่าได้นะคะวัดป่าบ้านมืดแม่ครู่ก็สร้างสะสมบุญมาสี่ห้าปีนะคะ
ครับผม
เริ่มตั้งแต่องค์ปู่ชีพขาวปู่ตานะคะเพิ่นให้แม่ครู่ได้มาเป็นตัวแทนของชาวโลกนะคะได้เฮ็ดได้สร้างด้วยทรัพย์สินเงินทองก็คือการเบิกบุญนี่แหละค่ะสะสมสร้างบุญบ่รู้ว่าเฮาสิตายวันตายพรุ่งเนาะค่ะชีวิตบ่แน่นอนค่ะความตายแขนข้อทุกบาทอย่างนะคะจิตสุดท้ายนะคะแม่ครูขออธิษฐานจิตนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำปู่ค่ะขอให้ลูกวิทย์หนี้วิทย์สินค่ะได้
เจนกดี
มีเฮียนมีซานมีบ้านมีซองอยู่เนาะค่ะผู้ขากสิสร้างบุญไปเรื่อยๆจนเท่าทั่ว ชีวิตจะหาใหม่นะคะแม่ครู่ก็เฮ็ดได้อีหลีนะคะตามคำอธิษฐาน แม่ครู่ก็ลองผิดลองถูกบ่แม่นบ่ลำบากนะคะส่วนสิมาฮอดจุดนี้บ่แม่นว่าสำเร็จเลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการลองลองแล้วลองอีกนะคะคันบ่ใจทุนคันบ่ใจอีหลีเฮาก็อดทนในสิ่งนี้บ่ได้ค่ะแม่ครู่ก็เลยได้พามาเฮ็ดมาสร้าง ค่ะสิเป็นประตูโค้ง บูรณะโบสถ์หอระฆังนะคะพร้อมกับพระสังกัจจายและก็ศาลา ศาลาการประเรียนนะคะหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกับองค์ปู่พญานาคอนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เหล่าพญานาคเจ็ดเศียรสองพระองค์พร้อมกับท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวนนะคะและก็
เอกดาบ
แดนนรก และก็ มหาเจดีย์กำลังก่อเกิดขึ้นมานะคะทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเฮ็ดด้วยแรงบุญนะคะแรงบุญและก็ด้วยใจใสศรัทธา แล้วก็ปู่เพิ่นมองเห็นนะคะว่าสร้างได้จริงเฮ็ดจริง แม่ครู่ก็เลยได้เป็นตัวแทนเพิ่นก็อยากร่วมสร้างนำนะคะหลายสิ่งหลายอย่างค่ะปู่ก็เลยจ้างตายตัวเลยสร้างเสย <laughs> สร้างเสยเฮ็ดตลอดนะคะเพราะว่าเพิ่นบ่ให้หยุดเนาะค่ะเมิดงานหน้านี้แล้วก็ไปเฮ็ด ให้ว่ามีใหม่เรื่อยๆตามคำสั่งปู่พร้อมกับ ให้ว่ากำแพงวัดนะคะกำแพงวัดก็บ่แม่น น้อยๆเนาะค่ะหลายๆค่ะแม่ครูก็
ครับ ลายครับ
ได้เฮ็ดกำแพงวัดนะคะหัวอ้อมวัดค่ะพร้อมกับห้องน้ำห้องใน พร้อมกับ ให้ว่า อันนี้ก็ของผ่าน กุฏิพระ
ครับกุฏิครับ
<laughs> กุฏิพระค่ะพร้อมกับ เอฟ ซี คุณนวรัตน์คุณแม่น้อยนะคะคุณแม่ประยูนหรือว่าหลายผู้หลายคนคุณแม่ย่นนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะที่เพิ่นรวมบุญมาแม่ครูก็บ่ได้อ่านชื่อ
ฮะ
เนาะค่ะเพราะว่ามันหลายค่ะ เอฟ ซี ถือว่าได้บุญนำกันเด้อค่ะห้อยแขนกันไปผู้ละเล็กละน้อยเป็นสิเป็นป้าห้ำหรือว่าแม่ประไพนะคะพี่นิสาที่ทองจันทร์ มือนี้บ่ได้มาเด้อค่ะพี่นิดติดงานค่ะรอพบกับไอนิสาทิทองจันทร์วันที่ห้าพฤศจิกายนที่วัดป่าสาสนุบลวรารามตอนกลางวัน กฐินนะคะเป็นบุญกฐิน ค่ะแม่ครู่เป็นเจ้าภาพนะคะทางวัดป่าบันมืดกับมือเดียวกันค่ะเฮ็ดสองต้นนะคะ บัดนี้วัดป่าบันมืดเพราะว่าแม่ครู่ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆก็ให้ตัวแทนนะคะถวายแทนเพราะว่ามันชนกันนะคะ
ครับผม
มือโฮมก็คือวันที่สี่มือกี่ข้าวปุ้น
ครับ
ค่ะมื้อวันที่ห้านะคะก็คือถวายกฐินนะคะถวายกองกฐินแล้วก็ได้รับชมรับฟังหมอลำนำเด้อค่ะเด้อมาแห่นำกันวันที่ห้านะคะวันที่ห้าทอดทอดกฐินที่วัดป่า สาสนุบลวรารามทั้งบันเทียมบันผือนะคะเด้อมีป้ายอยู่ดอกเข้าไปเลยนะคะ ค่ะบัดนี้ค่ะสิเป็นการล่ำบวงสรวงองค์ปู่นะคะ แล้วก็เอาท้าวเวสสุวรรณก่อนก็ได้
ครับ
เวสสุวรรณแล้วก็จัง ล่ำบวงสรวงปู่อนันตะนะคะพร้อมกับ
ครับ
วอนปู่ขอหวยนะคะสามก่อนล่ำก่อนค่ะ
ครับ ครับอ่าช่วงนี้กำลังรำถวายเนาะครับเอางวดนี้ครับรำ
มหาเทพพระเจ้านามชื่อเวสสุวรรณ มหาราชิกาท้าวกุเวนนามเขา
อ่าถวายองค์ปู่เวสสุวรรณก่อนได้แตงโม
ค่ะ
ครับทุกงวดครับ
ข้องสวรรค์เมืองฟ้าชั้นจตุม
รำถวายปู่ย่า
ค่ะ
เมืองแม้นแดนดินอัน
อ่า ครับผมอ่า
ค่ะอาจจะมีช็อตเด็ดๆค่ะ
ล้ำค่า
ครับ
ยิ้ม
ด้วยบำเพ็ญภาวนาทำความเพียรนั้นลื่นเลิศ
ครับผมตัวเลขปู่ระวังกลับหน้ากลับหลังนะครับเด้อ
ค่ะ
ครับ
สัจจะนั้นแม่นเที่ยงตรง
เพราะว่าแม่ครูเฮาก็ทำงานตามปู่ตาสั่งอยู่แล้วเนาะค่ะ
ครับผมครับผม
เพราะว่าปู่ตาก็อยู่กับแม่ครูตลอดเนาะค่ะ
ครับงวดนี้ได้มาล่ำนาองค์ปู่เวสสุวรรณแตงโมเพราะว่ามันกับฝนเศร้าตกแล้ว
บัดนี้ข้าสิขอกราบก้ม อมอ่านพระ
ค่ะ
ครับพื้นมันบ่แฉะนะครับเนาะ
คาถา
ค่ะ
ครับผม
ว่านะโมสามจบให้ทุกคนบูชาทา
ค่ะเอฟ ซีที่รับชมอยู่เนาะค่ะก็ อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันค่ะ ตั้งจิตภาวนาตั้งจิตอธิษฐานเอาค่ะ
น จตุโลกบาลนั้นเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าท่านให้เหนือฟ้าสิวะ
ค่ะสวัสดีค่ะแตงโมสวัสดีทุกผู้
สวัสดี เอฟ ซี
ขอ
ทุกคนเนาะค่ะ
สายบุญทุกทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับผม
น ว่าสาธุ สาธุ
เนาะ
สาธุเด้อ
เรามาขายของ
เราบ่รู้นะคะ
เทวบุตรอยู่สันหา เทวดาอยู่สันสี ธรณีอยู่สันไตลูกขอไหว้ให้เบิ่งแยง คารวะองค์เทพไทยองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ครอบครองชาวมนุษย์สู่ภพภูมิถึงเมืองฟ้า หอมหวนขอกราบก้มองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ
เจ้าได้เห็นนั่นบ่ ที่บ้าน
ของสวรรค์เมืองแมนสู่แดนไทยเพื่อน อันว่าตนโตข้าขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิ่งเจ้าจงนำเข้าแม่รักษา ปกปักคนทั่วลามีน้ำว่าเวสสุวรรณ
ครับสาธุสาธุไปน้ำกันนะครับเด้อครับผม
ขอจงดลบันดาลให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง
สวัสดีครับครับ โมทนาบุญครับสาธุสาธุครับ
ขอกราบสี่ทิศจงเนรมิตอันใดท้าวเวสสุวรรณนี้ไงช่วยปกป้องเมืองคนองค์เท้าช่วยดลให้ลูกหลานมีกิน ประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทาน
เพลงเต็มแล้วบ่ เพลงเขาเต็มแล้วบ่
ช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตาย ลูกขอถวายองค์เทพไทยเทวาสักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ลูกขอมาบูชาไหว้ องค์เทพไทยทั้งหลายบูชาเจ้าผู้ยศใหญ่เวสสุวรรณองค์ความไทย ลูกขอไหว้เพื่อบูชาเดโน เจ้าเอ๋ย
แต่มันเป็นเพลงที่อัดเขาโทรศัพท์นะ
ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกปีให้ลูกหลานมั่งมีประทานทรัพย์สินเรือนตรา
บางเพลงแห้งเพลงละน้อย
จะลำถวายพวงมาลัยสักการะบูชาเทพไทยที่มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณ
ครับครับเป็นภาพอันสวยงามนะครับอ่าเป็นทีมนางรำครับของแม่ครู่หอมหวนเฮาครับก็มีนางรำอยู่
ประทานทรัพย์สิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกท่านนะครับก็มีทีมงานครับของคุณแม่ร่มหมู่บ้านร่มเย็นสาม
โอ้ยหนอ บัดน
สามมือสองี้ก็เหรอ
ข้าสิขอกราบก้ม
หมู่บ้านร่มเย็นสามนี่เนาะ ครับมารับถวายซอยแต่ว่ามาสองคน
องค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคน
ครับ อีก หลายท่านอยู่ครับเพิ่นติดธุระครับช่วงนี้ค่าเกี่ยวเขาเด้
มนุษย์เอานอกไปไกล แม่ครูขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่เพิงแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า
อ่า
ลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้าเอ๋ย ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยดลบันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่
ค่ะอนุโมทนาสาธุบุญค่ะ ค่ะแตงโมสวัสดี
ว ดิ
เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังแตงโมเนาะค่ะ
บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอกไปไกล
ค่ะแม่ครูก็ พร้อมลูกศิษย์ลูกหาเนาะค่ะรำถวายค่ะ
แม่ครูขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่พึ่งแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า
ค่ะมื้อนี้แม่ครูได้รำถวายเพลง
ลง ให้มนุษย์คนเดโน
ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะก่อนค่ะ
เจ้า
ก็บ่แน่ค่ะ เลขอาจอาจจะออกตัวกลับเนาะค่ะค่ะปกติแล้วแม่ครูเราจะรำถวายองค์ปู่พญานาคเนาะค่ะ
ลู ขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วย
แต่สำหรับงวดนี้แม่ครูรำถวายองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณก่อนค่ะ
บันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญ จะทำความดีตราบชั่วชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วเด
ครับก็เป็นท่าอันสวยงามเนาะครับ รำถวายองค์ปู่เวสสุวรรณ ครับก็เป็นรอยยิ้มอันเบิกบานนะครับเนาะโอ้ยเป็นแท้น้องกันยาว เฮ้ยเฮ้ย อ่านางกระตากับว่ายอมแพ้คือกัน เฮ้ยเฮ้ย
ผ่านไปนะคะ ท้าวเวสสุวรรณค่ะลำบวงสรวงปู่ เวสสุวรรณ ค่ะปนีเป็นผลงานก่อนลำก่อนที่สองแล้วค่ะลำถวายองค์ปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เหล่านะคะ ค่ะเป็นก่อนลำที่สองนะคะ อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คบบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหอย ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงสูง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากก้าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านั้นแสนนานก็บ่มีไผหู มีแต่ตำนั้นเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ลูกมาขอกราบไหว้อง เจ้าให้เบิ่งแยง
ครับเรารำถวายองค์ปู่องค์ย่าด้วยครับเด้อครับรำถวายองค์ปู่องค์ย่าครับปวดอาสาธุสาธุไปน้ำกันครับอ่า
สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้บาดาลเสือกนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิ้นคืออินแตง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นผู้เพียนดอกไม้บายสีแต่งงามละหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหว่งลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นใบสีข้าขวัญในพ่อนำคุณคำ โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์ขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว อกแขนไตตามบาดาลขอให้ตาทั้งตอนลูกหลานไปดู อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องหวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมทำคำเว้าคำจา
ลูกจัง
อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทพไทยกายเทพแฟงกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังจังฟ้อน
ตัวเดียว
โอ้ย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  เอามองคางไหนมันบ่แดด นี่นี่มองคางหุ้มนะลูก ว่าถ้ากล้องมันบ่ถือแดด
โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงออบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ผูกแขนไตตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล บารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบวานบังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมทำคำเอาคำอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโหยอนอ่อนกายมวนเทียบไทยกายเทียบแฟนกายลูกพระนมถวายให้ปู่ฟังถึงโต
โอ้ ยโอ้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 ย ครับก็เป็นท่ารำที่สวยงามนะครับ อันนี้รำถวายองค์ปู่องค์ย่านะครับเด้อ เฮ้ยเฮ้ย
ผ่านไปนะคะอาบันนี้มาฟัง ก่อนที่สามนะคะวอนปู่ขอหวยนะคะ